ทางจังหวัด พระนครศรีอยุธยาเนี่ย โดยทางสำนักงานเทศบาลพระนครศรีอยุธยาแล้วก็สำนักงานศิลปากรที่สาม ได้ มีคำสั่งทางปกครองนะครับมาไล่รื้อแผงค้าของชาวบ้าน ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่บริเวณข้างวิหารพระมงคลบพิตรนะครับซึ่งก็มีทั้งหมด แปดสิบสี่ ร้านค้าด้วยกันนี่นะครับให้ออกไปนะครับภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้แล้วก็เมื่อวันก่อนเองก็ได้เข้ามาวางวางแท่ง barrier ตัดน้ำตัดไฟ พ่อค้าแม่ค้าไม่ให้ประกอบกิจการนะครับเรื่องนี้มีการถกเถียงกันมาโดยตลอดนะครับเพราะว่า สถานที่แห่งใหม่คือบริเวณหลังศาลากลาง จังหวัดเก่านั้นเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเห็นว่ามันเป็นพื้นที่อยู่ห่างไกลมากแต่ แล้วก็เคยมีการไปดำเนินการจัดทำซุ้มร้านค้าให้แล้ว เมื่อหลายปีก่อนนะครับแล้วปรากฏว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะครับแล้วกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ อยู่ข้างวิหารมงคลบพิตรเนี่ย ก็ได้ประกอบกิจการค้าขายกันมาโดยตลอดนะครับหลายสิบปีนะครับแล้วก็ได้รับการรับรองจาก เทศบาล มาโดยตลอดมีการเสียค่าธรรมเนียมค่าเช่าแผงค้าให้กับทางเทศบาลมาอย่างต่อเนื่องและเทศบาลเองก็จัดหาอุปกรณ์เต็นท์นะครับและอุปกรณ์ต่างๆมาอำนวยความสะดวกให้ตลอดแต่พอมาณวันนี้พอมีคำสั่งจากเบื้องบนก็มาทำการ ไล่รื้อชาวบ้านโดยไม่เป็นธรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากชาวบ้านย้ายไปอยู่ณสถานที่แห่งใหม่เนี่ยก็จะ น่าจะขายไม่ได้ชาวบ้านลำพึงลำพันอย่างนั้นนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้ย้ายไปทั้งหมดนะครับยังมีกลุ่มผู้ค้าที่อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเนี่ยอีกหลายกลุ่มมากโดยเฉพาะกลุ่มศาลาทรงไทยซึ่งอยู่ข้างๆ กลุ่มแม่ค้าข้างวิหารพระมงคลบพิตรซึ่งมีประมาณสักร้อยหกสิบกว่าล้านนี่นะครับก็ไม่ได้ย้ายไปงั้นผู้นักท่องเที่ยวหรือคนที่มาไหว้หลวงพ่อวัดมงคลบพิตรเนี่ยหรือมาเที่ยว ชมโบราณสถานเนี่ยนะครับก็จะ ไม่สนใจนะครับไป ยังสถานที่ที่จังหวัดจัดให้คือหลังศาลากลางหลังเก่า นั้นมันจะเกิดการ มันจะเกิดการเลือกปฏิบัติขึ้นระหว่างเจ้าผู้ประกอบการร้านค้าปัจจุบัน นะครับที่ถูกไล่รื้อให้ไปอยู่หลังศาลากลางหลังเก่ากับผู้ค้าบริเวณอาคารทรงไทยนะครับงั้นเมื่อมีการ เลือกปฏิบัติอย่างนี้เนี่ย แน่นอนฮะชาวบ้านที่ย้ายไปก็มีโอกาสที่จะขายของไม่ได้ก็จะเป็น ขาดทุน เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับแต่ว่าก็จะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากกับผู้ประกอบการ ศาลาทรงไทยนะครับซึ่งก็เข้าข่ายเป็นการใช้อำนาจทางปกครองของผู้ว่าราชการจังหวัดของเทศบาลพระนครศรีอยุธยาของสำนักงานศิลปากรที่สามในการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการร้านค้าอาคารทรงไทยเรื่องนี้ชาวบ้านเขายอมไม่ได้เขาก็เลยต้องนำความมาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อให้ศาลได้ มีคำสั่งระงับการกระทำของ ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสามก็คือผู้ว่าเทศบาลและก็ศิลปากรที่สามนะครับไว้จนกว่าจะมีคำพิพากษาเป็นอย่างอื่นนอกจากนั้นชาวบ้านมีข้อเสนอว่าขอให้ศาลได้พิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องเนี่ย จัดทำ แผงร้านค้านะครับในในที่อยู่เดิมนะครับแต่เพียงแต่ปรับปรุงให้เหมือนกับศาลาทรงไทยก็จะสามารถประกอบกิจการค้าขายต่อไปได้นะครับแล้ว คำขอที่สามก็คือเรื่องของการ ให้มีการชดเชยชดใช้ค่าเสียหายให้กับชาวบ้าน ทั้งทั้งสี่สิบสามรายนะครับซึ่งแต่ละรายก็เรียกค่าเสียหายอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองแสนถึงหกแสนบาทนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ได้นำคำฟ้องสู่ศาลไปแล้วแต่เนื่องจากว่าทาง ทางผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ย ได้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งทหารทั้งอะไรเข้าไปในพื้นที่นะเอา barrier ไปกั้นไม่ให้ชาวบ้าน นักท่องเที่ยวรวมทั้งผู้ค้าเข้าไปในพื้นที่เป็นเหตุเร่งด่วน วันนี้ สมาคมเลยทำคำร้องถึงองค์คณะของศาลตุลาการศาลปกครองเพื่อขอให้เปิดศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อขอให้มีคำสั่งระงับการดำเนินการของหน่วยงานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไว้เป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น